สนับสนุนโดย All New Suzuki Fronx The Iconic Drive
All New Suzuki Fronx.
Suzuki มอบความคุ้มค่าแบบจัดเต็มรับ Motor Expo สองพันยี่สิบห้า เป็นเจ้าของ All New Suzuki Fronx วันนี้รับโปรแกรมบำรุงรักษานานถึง เจ็ด ปี ราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมรับดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki สนับสนุนโดย Dip ซี บี ดี โปรโมชั่นต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขที่กำลังจะมาถึงมาสั่งซื้อชุดเริ่มต้นออยหนึ่งขวด gummy สามซอง ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือแคปซูลหนึ่งกระปุก บวก gummy สามซอง เลือกสูตรได้ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท รับ Dip Toiletry Bag ฟรี มูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งใบ อย่าลืมนะครับ สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอด Dip Jackie กับผลิตภัณฑ์ที่ผู้ชมได้ใช้เพื่อประโยชน์ของร่างกาย และคนที่คุณรัก ปรึกษาสั่งซื้อนะครับ ไลน์ แอด Dip Jackie แน่นอนครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับคือวันนี้จะเป็นนัดที่ สิบเก้า ของฤดูกาลครึ่งทาง ภาพเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ กลุ่มลุ้นแชมป์กลุ่มลุ้นไปยุโรป กลางตารางโซนตกชั้น แต้มเริ่มจะมีความห่างกันในแต่ละกลุ่ม ไปดูโปรแกรมกันสักนิดหนึ่งครับ จะเริ่มแข่งขันเวลาตีสองครึ่งเบอร์ลี่กับนิวคาสเซิลเชลซีกับ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธ นอตติงแฮมฟอเรสต์กับเอเวอร์ตันและเวสต์แฮมยูไนเต็ดกับไบรตันส่วนในคู่ตีสามสิบห้านาทีมีสองคู่นะครับอาร์เซนอลอันดับหนึ่งแอสตันวิลล่าอันดับสามส่วนคู่บิ๊กแมตช์แมนยูไนเต็ดกับวูฟแฮมตัน <laughs> หลายท่านคงบอกเอพี่ Jackie คู่บิ๊กแมตช์มันต้องเป็นอาร์เซนอลกับวิลล่าสิก็ใช่ครับ เพราะหลายคนก็บอกว่าวูฟแฮมตันสิบแปดนัดมีสองคะแนนยังไม่ชนะใครเลย เจอคู่แข่งขันมา สิบแปด ทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเป็นทีมที่ สิบเก้า ใช่ไหมอืม เออ ก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชม เอ่อ พรีวิว อันดับหนึ่งอันดับสามก่อนครับอาร์เซนวิลล่าไปเยือนอาร์เซนอลก็จะเป็นบทพิสูจน์ที่ทำให้เราเห็นว่าความแข็งแกร่งของทั้งสองฝั่ง มันไม่ใช่พิสูจน์วิลล่าอย่างเดียวอาร์เซนอลด้วย เพราะอย่าลืมว่าในช่วง สองสาม ฤดูกาลก่อนหน้านี้เป็นแอสตันวิลล่าที่สร้างความเจ็บปวดให้กับแฟนๆอาร์เซนอล อูไนเอเมรี่ทำได้จัดการตัดแต้มอาร์เซนอลให้กับทีมคู่แข่งอย่างแมนซิตี้ก็คงจะเป็นภาพที่แฟนปืนใหญ่ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ และในฤดูกาลนี้แอสตันวิลล่าทุกรายการชนะ สิบเอ็ด นัดรวดในลีก แปด นัดรวด ยี่สิบสี่ คะแนนเต็ม สุดยอดมากๆ top form แต่อย่างไรก็ตามมาดูเกมที่มันค่อนข้างเครียดและกดดันอาร์เซนอลเองก็เหมือนกัน เพราะนั้นจะต้องฝ่าด่านนี้ไปได้ ผู้ชนะ ต้องยอมรับว่ามากกว่าสามคะแนนแน่นอนอาร์เซนอลเนี่ยตอนนี้สภาพร่างกายของนักเตะหลายๆคนเนี่ย ดูแล้ว ก็อาจจะต้องรอ ยูเรนทิมเบอร์ความฟิต สักนิดหนึ่งว่าจะไหวไหม ส่วนคนอื่นๆก็มีกาเบรียล แล้วก็เอ่อ กาลาฟิออรี่ เพราะฉะนั้น แนวรับเนี่ย ก็อาจจะยังไม่ใช่ชุดที่ลงล็อกมากนัก ส่วนแดนกลางเนี่ยแน่นอน ตอนนี้โอเดกาด ดีต่อเนื่องก็ทำให้เอเซ่อาจจะต้องเป็นตัวสำรอง ข้างหน้า ซาก้าอยู่แล้วเพราะนั้นดูสิบเอ็ดคนแรกของอาร์เซนอลก็จะมีดาวิดลายาผู้รักษาประตู ก็น่าจะเป็นทิมเบอร์นะครับแล้วก็ซาลิบาฮินคาปิเย่ ลุยส์เกลลี่ ส่วนกลางก็จะเป็นซูเบเมนดี้ ไลส์โอเดกาด บุกโยซาก้าโยเคเลสแล้วก็ทรอสซา ขณะที่แอสตันวิลล่านี่ถือว่าหนักกว่านะ แมตตี้แคช กามาล่า นะครับเรียบร้อยโดนแบนคนหนึ่งหนึ่งนัดจากใบเหลืองสะสม ขาดแบ็คขวาเสาหลักขาดมิดฟิลด์คู่กลาง ก็เลยทำให้ เป็นปัญหาเกิดขึ้นส่วนตำแหน่งอื่นๆไม่ใช่ปัญหาที่เอเมรี่ต้องขบคิดซึ่งในเกมที่พบกับเชลซีอูไนเอเมรี่พยายามที่จะ rotation ก็เลยทำให้ครึ่งแรกพวกเขาเนี่ยเล่นได้ไม่ดีนักอันนี้ก็เป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้น ก่อนที่จะกลับมาใช้ชุดเดิมแต่ตอนนี้ก็ลองต้องรอดูว่าเมื่อไม่มีแมตตี้แคชไม่มีกามาร่าเนี่ย ตัวแทนจะเป็นใครซึ่งกามาร่าเนี่ย ดูแล้วเทเลมันส์อาจจะต้อง drop ลงมา เล่นมิดฟิลด์คู่กับโอนาน่า นะครับแล้วก็ เบอร์สิบเนี่ยก็ต้องลุ้น เพราะว่าบูเอนเดียโรเจอร์สยืนได้ คือดูดูในทางทฤษฎีไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่คือนัดที่แล้วเนี่ยโอลิวัตกินส์เป็นสำรอง แล้วก็ถูกเปลี่ยนลงมาเล่นเกือบครึ่งชั่วโมงยิงสองลูกมีส่วนในชัยชนะต่อเชลซี เพราะฉะนั้นก็น่าจะได้ยืนต่อ ดอนเยนมาเล่นก็เป็นสำรองไป สิบเอ็ดคนแรกของแอสตันวิลล่าก็น่าจะมี เอมี่มาร์ติเนส แบ็คขวาน่าจะเป็นโบกาดนะครับ แทนแมตตี้แคชคอนซ่ากับ ลินเดเลฟ รวมทั้งมาเซนเป็นแบ็คซ้ายโอนาน่าชูคู่กับเชอร์มานแม็กกินเวนเดียโรเจอร์สแล้วก็ วัตกินส์ นี่ก็คือ ทีมวิลล่าที่จะเจอ รูปรูปแบบ วิธีการเล่นอันนี้ภาพนี้ชัดมากว่า อูไนเอเมรี่เป็นโค้ช จอมแท็กติก อาร์เซนอลต้องการที่จะครอบครองบอลเพราะจะสู้กันใน ในแดนกลางด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกันเลย นะครับเหมือนกันโจมตีด้านข้างแบ็กสองข้างขึ้นมิดฟิลด์ตัวรุกทั้งสาม ทีนี้ทางฝั่งเอ่อ อาร์เซนอลจะเป็นฝ่ายที่พยายาม control เกม ผมว่าวิลล่าเนี่ย จะเล่นแบบสองแบบผสมคือขึ้นมา press แล้วก็สลับลงมารับแดนสอง นะหลังจากนั้นก็อาจจะรับลึกได้ให้กับ อาร์เซนอลได้ control เกมแล้วมีจังหวะสวนกลับ ซึ่งเป็นจุดหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเอเมรี่น่าจะใช้ ทำให้อาร์เซนอลอึดอัด เพราะนั้นตรงกลางเนี่ย จะเป็นพื้นที่ ที่สองทีมต้องช่วงชิงกัน เทเลมาน โอนาน่า อ่า เจอกับทางด้าน ซูเบเบนดี้เดคไลส์ นะแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยวิธีการเล่นจะจะปรับ จะต่างจาก วิลล่าในแง่ที่เขามีปีกสองข้างธรรมชาติเลย นะหน้าตัวเป้า มิดฟิลด์คู่เบอร์แปดคู่ก็คือเดคไลส์กับโอเดกาดโดยซูเบเบนดี้เนี่ยเป็น มิดฟิลด์ตัวรับขณะที่อาร์เซนอลก็จะเป็นเหลี่ยมของ มิดฟิลด์คู่กลางเทเลมานกับ โอนาน่า แล้วสามตัวบนเนี่ย ก่อนที่จะถึงวัตกินส์เวนเดียโรเจอร์ส แม็กกินเนี่ยก็จะ drop ลงมาจะเป็นห้านะผมว่า มันน่าสนใจตรงแง่ที่ว่าใครจะ overload มิดฟิลด์ได้ดีกว่ากันในในซีกซ้ายซีกขวาหรือตรงกลาง ตรงเนี้ย ดูแล้วก็ ดูไม่ออกนะว่าใครจะ overload overload ได้ดีกว่ากันมันต้องดูในหน้าหน้างานในเกม overload หมายความว่า ใครจะมีจำนวนคนมากกว่าเวลาที่สู้กันตรงกลาง อาร์เซนอลอาจจะตรงนั้นเป็นสามวิลล่าเป็นสี่หรืออาร์เซนอลเป็นสี่วิลล่าเป็นสาม ซึ่งหน้างานเดี๋ยวจะได้เห็นตรงเนี้ย ผมมองว่าจุดเนี้ยถ้าใครทำตรงนี้ดีกว่ากว่ากันเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ สร้างเกมรุกไปถึงแดนสามได้ ได้ง่ายขึ้นนะเพราะฉะนั้น แดนกลางเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์นะครับของทั้งอาร์เซนอลแอสตันวิลล่า ถามว่า ถ้าให้เทียบกันเนี่ยผมมองว่าอาร์เซนอลลงตัวกว่าในแง่ที่เป็นชุดกองกลางที่ค่อนข้างพร้อม แล้วก็เสาหลักส่วน วิลล่าเนี่ยพอขาด กามา กามาร่าโดนแบนกับคือปกติเขาจะเล่นกับโอนาน่าแต่เนี่ยมันถอยเตลมันซึ่งเดิมเป็นเบอร์สิบ มันก็อาจจะดูติดติดเด็ดขัดนิดหนึ่งนะแต่ก็เทเลมันเขาเล่นได้อยู่แล้ว แล้วก็รอดูนะรอดู คู่นี้ อาร์เซนอลเนี่ยได้เปรียบอยู่ในเรื่องที่เล่นในบ้านด้วยนะครับ ออปต้าให้อาร์เซนอลชนะ ห้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แอสตันวิลล่าชนะ สิบเก้าจุดแปด คุณผู้ชมคิดว่าคู่นี้ใครจะออกสนามแบบไหนนะครับผมมองว่าถ้าวิลล่า drop มาที่แดนสอง ล่อให้อาร์เซนอลดัน คู่เซนเตอร์แบ็กไม่ว่าจะเป็นคาบิเย่หรือว่าไซลิบาขึ้นมาไกลเขตโทษ พวกเขามีสิทธิ์ที่จะทำร้าย อาร์เซนอลได้นะเออ ก็ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่คอยต้องดูและรวมทั้งแดนกลาง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับวูฟอีกคู่หนึ่งนะครับ โอ้โหปกติแล้วเจอกันนี่แมนยูมักจะจัดการ ได้ไม่ยากอืม สภาพทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกต้องใช้คำว่าตอนนี้ ขาดเสาหลัก หกเจ็ด คนอย่างที่ทราบกันดีทั้ง พวกที่ไปเล่นในทีมชาติ เอมเบโม ดิอาโล มาซาวี แล้วที่เจ็บเพิ่มบรูโน่ แม็กควายยังเจ็บอยู่เดลิกยังเจ็บอยู่เป็นหกคน คอบบี้เมนูนี่ก็ ยังลูกผีลูกคนนะครับว่าจะได้โอกาสผ่านการทดสอบความฟิตหรือไม่ มันก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งรูเบน อโมริมเองก็ให้สัมภาษณ์ว่า เอ่อถึงจุดที่ต้องเปลี่ยนแปลงและไม่ใช่เป็นเพราะว่านักข่าวไปกดดันให้เขาเล่นหลังสี่นะจ๊ะ <laughs> ใช้คำนี้เลยพวกคุณก็บอกพวกคุณไม่ได้กดดันผมเลยผม เล่นหลังสี่เพราะถึงจุดที่ต้องเล่นเนื่องจากว่าตัวเจ็บมันเยอะอ่า ใช่ก็พูดก็ถูกนะ นั้นพูดมาแบบนี้เนี่ยเกมนี้ก็น่าจะต้องเล่นหลังสี่ต่อเนื่องเพราะว่าวันที่เล่นหลังสี่กับนิวคาสเซิลเนี่ย เล่นได้ดีกว่าครึ่งแรกชัดเจน เพราะฉะนั้น เกมนี้ไม่มีเหตุผลอื่นที่ต้องปรับมาเล่นหลังสามผมเชื่อว่า เอ่อ เฮเฟน กับมาร์ติเนสก็ยืนคู่กัน แบ็กซ้ายลุคชอแบ็กขวาก็เดียโก้ดาโลมันต้องจัดได้ตามสภาพทีมส่วนมิดฟิลด์อ่ะต้องลุ้นว่าเมสันเมาส์นั้น พร้อมลงตัวจริงหรือเปล่า ถ้าไม่พร้อมลงตัวจริงเนี่ย น่าสนใจนะ เพราะคุณต้องใช้อาจจะต้องใช้เด็กอย่างแจ็คขออภัยครับแจ็คเฟรชเชอร์ลูกชาย หัวแก้วหัวแหวนของดาเรนเฟรชเชอร์ มิดฟิลด์คู่กลาง ก็กาเซมิโร่กับอูกาเต้อยู่แล้วซ้ายขวาก็ ดอกูยืนต่อเนื่องในตำแหน่งปีกขวา ทางซ้ายก็คุนย่าแล้วก็เชสโก้ต้องจัดแบบนี้ นะครับต้องจัดแบบนี้ก่อน ส่วนถ้าเมสันเมาส์ เจ็บอ่าไม่เจ็บลงสนามได้ก็ได้โอกาสยืน เป็นเบอร์สิบ แจ็คเฟรชเชอร์ก็นั่ง ก็ประมาณนี้จัดได้แล้วเซิร์กเซ่สำรอง อะไรพวกนี้อ่ะก็จะใช้หลังสี่ ก็เท่ากับเป็นการปรับตัวของ รูเบนอโมริมส่วนวูฟก็เพิ่งจะโดนลิเวอร์พูลจัดไป สองหนึ่ง แต่ว่า ก็เป็นเกมที่พวกเขาก็สร้างปัญหากับลิเวอร์พูลในครึ่งหลังพอสมควรแต่พวกเขาเคยโดนแมนยูยิงไปสี่ลูกนะ แต่ตอนนี้วูฟก็คงจะต้องเล่นในสไตล์ของล็อบเอ็ดเวิร์ดซึ่ง รับในแดน low block ก็คือรับลึกหน้าเขตโทษ ล่อให้แมนยูบุกเข้ามาแล้วก็หาจังหวะสวนกลับผู้เล่นของวูฟรายชื่อก็คงจะหนีไม่พ้นชุดเดิมๆมันจะเป็น โชเซซาเงี้ยมอสเกลล่าต้องดูว่าหายเจ็บไหม เอ่อซานติโกบูเอโนเซนเตอร์แบ็ก มีเคชี่แมตต์ดูตี้วิงแบ็ก เอ่ออูโกบูเอโนวิงแบ็กซ้ายอังเดชาวโกเมส อ่ามาตุสมาเน่ ก็ต้องดูว่าวันนี้เกมนี้อาจจะปรับใช้แซนลาเซน มายืนคู่และควางอีชานน่าจะสำรองนะ น่าจะเป็นโตลูอ่ะผมว่า เล่น สาม ห้า สอง เออเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเกมที่รับลึกในแดนอยู่ที่แมนยูแหละว่าจะโจมตีได้ดีขนาดไหนนะ กดดันได้ต่อเนื่องเพียงไรเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันกลายเป็นเกมอยู่ที่แมนยู ว่าวูฟ จะมีทีเด็ดอะไรไหมนี่จะเป็นนัดแรกที่ชนะในฤดูกาลนี้หรือเปล่าเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าโดยด้วยด้วยฟุตบอลนะ ผมว่ายาก แต่มีอุบัติเหตุในเกมไหมไม่แน่ ฟุตบอลมันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นแต่เอาไว้ว่า รูปเกมแท็กติกวิธีการเล่นเนี่ยแมนยูจะเป็นฝ่ายครอบครองบอลแล้วบุกกระหน่ำ โจมตีวูฟ ก็ขึ้นอยู่กับว่าทำได้ดีขนาดไหนทำได้ไม่ได้อันไม่อันเพราะลิเวอร์พูลเนี่ย อันมาแล้ว นะแต่ว่าลิเวอร์พูลกับแมนยูเนี่ยก็เล่นไม่ค่อยเหมือนกันนะ เพราะว่าปีกของลิเวอร์พูลเนี่ยทั้งดอขออภัย ปีกของแมนยูทั้งดอกูเองหรือคุณย่าเนี่ยเขาแพรวๆ คราวที่แล้วปีกของลิเวอร์พูลเนี่ย ทางซ้ายเป็นเวียสทางขวาก็ ทีเวียสเนี่ยเล่นเชื่อม ทางขวาก็เป็นเคียซ่าซึ่งก็ไม่ดีเท่าไหร่ผมว่าตรงนี้มันมีความต่าง ก็เชื่อว่าแมนยูไม่น่าพลาดนะ ไม่น่าพลาด ออปต้าให้แมนยูชนะ หกสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ให้วูฟชนะ สิบสามจุดสอง มีเปอร์เซ็นต์พลิกอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ก็เห็นเห็นด้วยกับออปต้าผมว่าแมนยูน่าจะชนะ ยากลำบากไงแมนยูก็ต้องได้สามคะแนนประเดิมไว้ก่อน นะเพื่อที่จะทำแต้มขึ้นไปอยู่ในกลุ่ม top ห้าให้ได้ อืมนั่นก็เป็นพรีวิวของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกค่ำคืนนี้ก็ลุ้นกันให้สนุกนะครับพรุ่งนี้ดูเบื้องหลังว่า คู่ลุ้นแชมป์ อาร์เซนอลกับแอสตันวิลล่าออกมาหน้าไหนผมจะดูคู่นี้เป็นหลักนะครับส่วนคู่ของแมนยูก็อาจจะ เอ่อ เป็นเบื้องหลัง ใน บางสถานการณ์ที่น่าสนใจในเกมนี้นะแต่เราจะเน้นอาร์เซนอลกับแอสตันวิลล่าเพราะเขาคือคู่ลุ้นแชมป์นั่นเอง ลาไปก่อนครับพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
All New Suzuki Fronx.